จับโชยโอ
พี่ต้อมไม่ได้พี่ต้อมเขาจะเอาลง
ถอดหมวกไหม
ตบมือ
กลม
ถอดหมวก
เออเอาหน่อยซัก
คือหลุดไปตัวนึงไงโอ้โหไง
ลงกลุ่มปูแดง
เอ้ยอย่ามางึงงนะ
จับปากเลย
จับเอานิ้วอะแหย่เข้าไปดูปากเลย
กัดเว้ยระวัง
เออ
จบปากเลยก็ได้
ปากเลย
ไปนอนเล่นเลย ไปรำคาญ
หมายถึงตัวสับ หันมาทางนี้
หันดูที่มันไม่ย้อนแสงนะคุณ
อันนี้มันติดโทรศัพท์จริงๆเลยหรอก
ต่อไปจะไม่ให้มันไปไหนละเท่าแก่
นั่นแหละ
ไม่รู้เรื่องไม่ต้องตามมันหรอก
ขึ้นปลามาอีก
แต่เรามองไปนึกว่าปลาดึงคันเบ็ดมันโกง
เอาได้เลือดเลยเหรอ เลือดปลา
ที่ไหนมันตักเหยื่อ
เลือดปลาหรือเลือดมือวะ ว่าเลือดมือเนี่ย
นี่วิดีโอเนี่ย
เอาวิดีโอแล้วนะ
ดู
พอแล้ว
พี่โก้มันได้เลือดย้อยยังไม่ยอ
เดี๋ยวค่อยลง
หนึ่งสองสาม
มเจ็บอ่ะ
นัดกันไม่มาตามนัดเลยมึงอ่ะ
ไงหนาก็พด
หนักอยู่ หมันเหยื่อว่ะ หนักอยู่
พี่จัดถ่ายคนด้วยถ่ายเป็นคนหมุนด้วย
หนักอยู่ หนักอยู่
ยาวไปขึ้นเลย หัวกูเฮีย กูบอกว่าขึ้นพร้อมกันตรงนี้เต้นก่อน
มันจะหลุดเลยพดเบี่ยงออกมา
สะบัดก่อนไม่รอกูเลยนะ ดูคาร์เดเกิลหน่อยคาร์เดเกิลมันผลงานดีนะวันนี้
ก็ไซส์กำลังสวยเลยว่ะช่วงนี้
ข้ามเบ็ดเลย
สื่อมันไอไซส์ที่สวยกว่านี้เราไปทำพลาดกัน นะ
โอ้
สามตัวแล้วที่ไอคนตัวไอสักตัวแล้วเอาแล้วไปแล้ว หาทางนี้อ่ะ ไม่มีอะไรวะ
เดี๋ยวก็เอาขึ้นมาติดถังอีก
นี่เอาตอนนี้ก็พอได้วะไหนๆก็มาแล้วนี่
กำลังทอด
ทำไงได้กะ
ซ้อนพายอะพายปักได้เลยนะพาไปโดนเศร้า
เอาอะไรตักนะ
โลดึงตัวเนี้ย
ปลาใหญ่กว่าจับสักสองสามตัว
เดี๋ยวเปิดไฟดิ จังหวะนี้เล็กใหญ่เก็บไปก่อน เรียกโค้งสุดท้ายต้องล่า อ้าวได้อยู่ ว้าว
พี่ต้อมบอกกลัวเบ็ดมันขึ้นดีกว่าไกลเกิน
ว่าวิดีโอนี่มีแต่ของไอโก
จัดปักมือกู
วิดีโอนี่มีแต่ของไอโกได้
อีกเดี๋ยวมันเอาได้มันเข้าลึกไงเบ็ดนะ กด
อืม
เบ็ดแล้ว โอ้เอาเลือดกูออกเลยนะ
ถ่ายพนักงานปั้นลำกับปลดปลาหน่อย
อืม
น่าจะทรหดหน่อยเสี่ยงต่อเบ็ดมาก
กดอีกเล่มหนึ่งอีกเล่มหนึ่งแม่งยังอยู่ข้างบน
ถูกไหม หมุนเล็กสั่งแล้ว
มีสร้อยอะ
โอ้โหแบตค่อย
เพิ่งตีใช่ไหม
โอ้ไม่รู้ไม่โดนหรอก ไก่
โอ้ยอีแดงอีแดงอีแดงทำ
เบาเทวะ
ไม่มี
งานกด
หมด
คน
ได้ปะ
โอ้ยใหญ่เว้ย
เอานั่นตัด
เอาเร็วเร็ว
ค่อยค่อย
ให้มันหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
ตัดให้มันหน่อย
ค่อย ตั้งขึ้นสะบัดขึ้น เออ
แน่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 
วางก่อนวางก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมานี่
เฮ้ย
วางก่อน
ตัวเบลอเลย
เดี๋ยวนะ
ใหญ่กว่าพวกไอ้พวกสามเท่า
ค่อยๆงั้นแหละ
โอ้ยใหญ่กว่าอีกอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อันนี้ใหญ่กว่าอีกอ่ะ
ใครกับเพื่อนของที่ตกมาที่ว่างเล่นปนินนะ เปิดรอปนินกันเลยนี่ดีกว่า
อืม
ปากจะหลุดแล้ว
คันนี้แม่งไปมัดอีกนี่แล้ว
ปล่อยเชือกปล่อยเอ็นลงหน่อย
มัดตาย
โอ้ตัวนี้ประมาณสัก ครึ่งโล
เป็นมัดตก ชอบถ่ายคลิปเป็นไง
ช่วงเย็นนี้ได้
ปิดฉากนะทีมงานลายไส้
ติด
สาบขีด
เก็บภาพหน่อยช่วงนี้กำลังละใกล้เลิกกันแล้ว
ช่วงเย็นนี้ติด
เย้ตบมือ
ทีมงาน
ปากจะขัดแล้ว
ผู้หญิงค่ะผู้หญิงตก สุดยอด
เอาเลยคนเก็บปลา
เดี๋ยวสิยังไม่ทันเลย
พี่เอาปลาไปใส่ด้วยเดี๋ยวหลุด
ปากจะขัด
อยู่ไหม
ปลาอะไร
อยู่ไหมสองคันนี้อยู่ไหม
ดูปลา
วัดกันสองคันนี้วัดกันดูใคร
แต่ว่าไม่รู้ปลา
ใหญ่
ขึ้นใหญ่กันเอ๊ะดู
โอ้โห
ซ้ายขวาซ้ายขวากล้องดูซ้ายขวาเลยมาแล้วหนึ่งไอ้ยา
มานี่มานี่นี่
ตบมือด้วยว้าว ใหญ่
นี่
ดูดูบ้างดูบ้างดูใครใหญ่กันใครใหญ่กัน
ดู เอ้ย ถ่ายคนด้วย
เฮ้ย
หลายคนเลย
แต่คนด้วยแล้วก็ได้
โอ้เหมือนใหญ่จริง
โอ้ไม่ได้เกินไม่ขึ้นครับตัว
เนี่ยโต้ ทวนมันด้วยนะ
ถ่ายคนด้วยถ่ายคนด้วย ท่าหน่อย
ๆรู้สึกคนจะกวนแล้วตอนเนี้ย
ติดข้างหลังจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
กู
นั่นไง
ว่าได้หลุด
เอาละ
หลุดหรอก ตัวใหญ่ด้วย
สวยๆเฮ้ยกูว่าอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยก่อนก็ไม่ได้แดก
บอกแล้วว่าจะลุ้นจะลุ้นอ่ะ
ตบมือ